สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Kamoncha Channel และในวันนี้เราก็อยู่ map เดิม map เก่าของเรานั่นก็คือ All Star Tower Defense นะทุกคน และในวันนี้เราก็มาในคอนเทนต์ที่ แบบว่า อัปเดตใหม่นะ เห็นแบบว่ามีด่านน่องไก่กลับมานะ แต่ว่ามันมาในรูปแบบการสุ่มตัวลงอินนะทุกคนพี่เลยจะมาลองเล่นดูว่า ลงอินคนเดียวแบบสุ่มตัวแบบนี้นะ มันจะไปได้กี่ wave นะทุกคน มาแบบงงๆ ไม่ทรงไม่ซ้อมกันเลยทีเดียวเชียว โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง แต่ว่าก่อนไปใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่องด้วยนะทุกคน แล้วก็ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะทุกคน ไปเจอกันในด่านกันเลย และในวันนี้เราก็มีอะไรดีๆ มานำเสนอนะสำหรับใครที่กำลังมองหารหัสไก่สตาร์ดัสที่มีเพชรจำนวนนี่เลยตามนี้เลย ใครที่กำลังมองหา ID ไก่สตาร์ดัสแบบนี้ เรามีมาแนะนำจากเพจบิวปกรณ์นะทุกคน ใครสนใจทักใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนในราคา 159 บาท สิทธิพิเศษสำหรับลูกเพจลูกช่องของ Kamoncha Channel นะทุกคนจาก 159 บาทลดเหลือ 139 บาทนะทุกคนสำหรับใครที่สนใจกำลังมองหารหัสจะเริ่มเล่นใหม่แล้วมีเพชรพร้อมให้สุ่มตัวจุกๆแบบนี้ทักเข้ามาที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะ โอเคละทุกคนและเราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห ตื่นเต้น วางเลยแล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลง เท่าไหร่เนี่ย damage 8 damage 8ตี3วิอะไรอย่างเศร้า เอาไว้ก่อนดีไหมหรืออย่างไร คูณ2ไปเลยไม่ทันใจ ยังไงดีเอาไว้ดีไหม damage 8ของเราขายเลยแล้วกัน ขายเลยแล้วกันจะได้มาดักอีนี่ โอ้โห ใครเนี่ย อ๋อ ตัวตีแอร์ว่ะ เก็บไว้ก็ไม่น่าจะแย่เนอะทุกคน เก็บไว้ก็ไม่น่าจะแย่หรือเปล่า หรือเปล่าหรือจะขายทิ้งก่อน โอ้ ได้ใหม่ๆแล้ว ได้ตังมาใหม่แล้ว ได้ตังมาใหม่แล้ว โอเคโหโห ได้เจนอสทุกคน แล้วดูวง โคตรตึง damage 150ก็จริงแต่ตีหนึ่งทุก1วิอ่ะ โอ้โห สบายใจละตรู สบายใจละตู แต่มันดันไปอยู่ข้างหลังซะหน่อยไม่เป็นไร โห ตัวนี้ damage 14แต่ตีทุก1วิอ่ะทุกคน แต่ตีทุก1วิ แต่ตีทุก1วิ ไหวไหม ไหวไหมหรือขายทิ้งก่อน ขายทิ้งก่อนแล้วกันไปดักตรงนู้นก่อน มันมาอีกแล้ว เอาตรงนี้หน่อยละกัน อันนี้คือ โอ้15วิ อัปเดตซะหน่อย อัปเกรดหน่อยสักขั้นอุ้ยทุกคนชอบวงเจนอนมากเลยวะ เอา วางนี่ละกัน อ๋อ damage 200ไม่แย่ สำหรับใครที่คิดถึงด่านน่องไก่นะทุกคน เขากลับมาแล้วแต่เขามาในรูปแบบสุ่มตัวเล่น ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะต้องลองแล้วแหละ โอ้โห ตีตั้ง10วิขายทิ้งครับ โกคูกากเกิน ตัวนี้อะไรเนี่ย damage 320ก็โอเคอยู่นะ 320 up หน่อยสักขั้น โอ้แต่ตีตั้ง7วิอ่ะ 7วิอ่ะทุกคน ตัวนี้ damage 40 ไม่เอาขายทิ้งครับ damage 30 อันนี้คือเพิ่มเลือดเหรอคำว่า bleed นี่เลือดเหรอ เพิ่มเลือดบ้านหรือว่าเลือดเราหรือเลือดใคร อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ โอ้อันนี้ขายทิ้ง damage 19 ไม่เอา โอ้อันนี้เรียบร้อย up ตันแล้ว ดักไว้นี่เลย อันนี้คือใคร damage 30 ไม่เอา ผมหญิงครับพี่ โอ้ damage โอ้ตี3วิก็ไม่แย่นะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โอ้โห โอ้โห damage มาว่ะ โห damage มาว่ะทุกคนดูวง เขาคือใคร ชื่อเขาคือคำสาป ชื่อตัวละครตูไม่รู้ รู้แต่ชื่อในเกม หลบลิขสิทธิ์เกิน Roblox อะ All Star วางต่อ ทำไมชิวจังวะ ไปต่อครับ โอ้โห เขาคือใครเบจิต้าเหรอ ไม่น่าใช่วะเบจิต้าต้องชุดเขียวหรือเปล่าวะ up ไปก่อน up ไปก่อนไม่รอแล้วนะ โหวงเอาเรื่องว่ะทุกคน damage ก็ไม่แย่เลยนะ 5,000 แล้วนะ damage ตัวตีแอร์ค่าอยู่ไหนเนี่ย โหต้องหาตัวตีแอร์แล้วทุกคนมันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โห ไม่ไหวตัวนี้ หาตัวตีแอร์ด่วน ตายละตู ไหวไหมเนี่ยตัวนี้อะไร โอเค ตัวนี้ตีแอร์ up หน่อยละกัน อันนี้ก็โอ้ damage 15กูเลยอย่างเศร้า กูเลยอย่างเศร้าเลยว่ะ โอเค ทุกคนใครดูมาถึงตอนนี้นะ wave ที่ 14 อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนว่าพี่จะไปได้กี่ wave นะ ว่าพี่จะรอดไหมนะ โอ้ damage 35อุ้ยทุกคนทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ โอ้คูณ2นี่หว่า ต้องหาตัวตีแอร์แบบด่วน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 โอ้โซโลเก็บไว้ก่อน โซโลเก็บไว้ก่อน ใครเนี่ย เขาคือใครอ่ะ ยิ้มแฉ่งเชียวสาวผมแกะ โอ้ยทุกคนต้องการตัวตีแอร์ โอ้ลืมไปว่าเรามีเจนอนนี่หว่า ลืมไปว่าเรามีเจนอนนี่หว่าทุกคน เออ สบายใจ ลืมไปเลยว่ามีเจนอน up หน่อยแล้วกัน ตัวนี้ขายทิ้ง หาตัวตีแอร์ดักข้างหน้าไว้ก่อน อันนี้อะไรไม่เอา damage น้อย damage น้อยขายทิ้งหมดอ่ะ โอ้นี่ไงตัวตีแอร์มาแล้ว ต่อให้ damage เขาจะกากก็เถอะ ไปกันต่อ อันนี้ควร up ไหมวะ อันนี้คือเพิ่มเลือดบ้านเหรอทุกคน คำว่า bleed นี่คืออะไร อันนี้ไม่รู้จริงๆ รู้แต่ว่ามันแปลว่าเลือด ไปต่อ up อีกหน่อย พอแล้วเปลืองตังค์ อันนี้ damage เท่าไหร่อะ damage 47 กับ 200 150 เจนอสเราโห damage 1,100เอาอยู่ ไหวชิว ไหวชิวกระจิ้วหลิวมาก โอ้โหทุกคน โกคูล่างไหนไม่รู้แต่ damage เอาเรื่องมากแถมตีแอร์ด้วย โอ้เรียบร้อย โอ้โห สบายใจแล้วมีตัวตีแอร์ที่ damage หลักพัน ตอนนี้ก็ต้องหาตัววางภาคพื้นสมุทรของเรา ก็ยังไม่ได้ตัวที่แบบว่าตึงๆเท่าไหร่เลยอะโหตัวนี้ตี1วิทุกคน ไม่แย่นะ ราคาก็ไม่แพง อัพโอจบแล้ว max แล้วสูงสุดที่ damage 840 แต่ตีทุก1วิก็ไม่แย่ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนและก็เก็บตังค์เรื่อยๆ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะทุกคน มันมาใหม่หรือเปล่า อันนี้น่าจะใช่นะ เพราะก่อนหน้านี้เหมือนว่าเห็นว่าด่านน่องไก่หายไป ตื่นเต้นดีนะทุกคนเล่นแบบเนี้ย เพราะว่าเป็นการสุ่มแล้วที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวอะไร เคยเห็นแต่น้องๆพาลงออฟลุงใช่ไหม แล้วที่มันสุ่มตัว มันก็ประมาณนี้เนาะ แต่ตัวนั้นรู้สึกว่าจะตึงกว่าตัวนี้หน่อย ตัวนี้จะรู้สึกชิวๆนิดนึง ก็ไม่นิดนะ ก็ชิวอยู่ ตอนนี้ก็ wave ที่ 21 แล้วนะทุกคน ไหวชิว อัพตัวนี้หน่อยละกัน เขาชื่ออะไรไม่รู้แต่ damage เขาถูกใจพี่มากเลยดูดิ damage 8,000 อ่ะทุกคน แต่ราคาอัพก็เจ็บอยู่ ก็ไม่เจ็บมาก 2,800 ใกล้ละ โอเค อัพซะหน่อย โอเค max แล้ว ตันแล้วตัวนี้อยู่ที่ damage 12,000 โอเค ถือว่ามีตัวที่ตึงอยู่นะ มีตัวตึงอยู่หน้าบ้านอยู่นะ ไปต่อวางตัวอื่นเรื่อยๆ ชิวๆ อัพหน่อย ตัวอะไรไม่รู้แต่อัพไปก่อน หาตัววาง หาตัววางครับพี่ โอ้โห ตัวนี้ พักก่อน damage ไม่ถึง100เนี่ยพักก่อน ตัวนี้เขาคือใคร เขาคือหนวดดำหรือเปล่า หนวดดำ โอ้โห 8 วิเลยเหรอทุกคน ลองอัพหน่อย มันโอ้ ทำไมราคาอัพมันสูงจังเลยอะทุกคน มันคุ้มไหมอะถ้าพี่กดอัพอีกขั้นมันจะคุ้มไหม ลองดูเนาะ เสี่ยงดู ฟึบ โอ้โห ฟึบ โอ้โห พอกันทีหนวดดำ กินตังค่าไปเยอะมากเลยเจ้า ไปต่อที่ตัวอื่น วาง วางเรื่อยๆ ชิวๆ ตัวนี้ damage 190 ตีที่2วิ อัพซะหน่อย อัพซะหน่อย โอเค ไม่แย่ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ไม่แย่ครับ เอาอีกวางให้เต็มถนนเต็มทางไปเลยทุกคน wave ที่ 26 แล้วเราก็ยังคงไหวชิล ไม่เอา damage น้อยขายทิ้งครับ ไม่ชอบครับ damage น้อยๆ ไม่ชอบครับพี่ นี่ก็ขายทิ้งครับ โอ้ เจนอสอีกแล้วทุกคน แต่เขามาในร่างกี่ดาวเนี่ย เขาเรียกกี่ดาวเนี่ย ตีทุก2วิ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนดักแอร์หน้าบ้าน เอาจริงๆคือแอร์มันวิ่งกันเร็วมากเลยนะทุกคน มันบิน เอามันบินสิไม่ใช่มันวิ่ง มันบินกันเร็วมาก แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มาเจอตัวตีแอร์ตึงๆของเราในมุมนี้เนี่ยเห็นไหมมันไปละ damage โคตรเอาอะดูดิโกคูล่างนี้โห damage 9,000 ทุกคน อัพอีกสักเรียบร้อย 13,000 ชิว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 ช่วงนี้แอร์ออกมาบ่อยจังเลยวะ เห็นคำว่าเลือดไม่รู้ว่ามันคืออะไรใครรู้บอกทีนะทุกคนว่ามันเพิ่มเลือดบ้านหรือเปล่าใช่ไหมหรืออย่างไรเก็บไว้ก่อนขอดูเลือดบ้านเราก่อน758มันใช่เหรอวะเลือดบ้านเริ่มต้นก็เท่านี้เนี่ยหว่าสรุปตัวที่มันขึ้นคำว่า bleed นี่คือมันคืออะไรหรือลดเลือดมอนเหรอวอนผู้รู้ให้ความรู้ค่าทีมาอีกแล้วช่วงสาระ8วิไม่ไหววะทุกคนไปกันต่ออันนี้คือใคร burn คืออะไรวะทุกคน ground นี่คือพื้นเนาะแล้ว burn คืออะไรวะเก็บไว้ก่อนเป็นการเล่นเกมโดยที่ไม่โอ้วงเอาเรื่องอยู่นะทุกคนเก็บครับแบบนี้เก็บไว้ก่อนครับตัวอะไรไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อน damage 2,000 ไม่แย่โอ้โหตีทุก1วิทุกคน damage 100เก็บไว้ก่อนต่อให้วงมันจะกระจิตลิดแค่นี้ก็เถอะโอ้โหขนาดอัพแล้วเนี่ยโอ้อัพตันแล้ววงโคตรน่ารักเลยทุกคนโอ้โห 3,500 เพื่อไป damage ที่ 20,000 ทุกคนจาก 13,000 เก็บตังค์เรื่อยๆอันนี้คืออะไรหนวดขาวเหรอหนวดอะไรเป็นแบบนี้ว่าเหมือนเขาวัวเลยเขาควายเลยทุกคนไปต่อไปต่อตอนนี้ก็ wave ที่38แล้วเราก็ยังไหวชิวอยู่นะทุกคนคูณ3เลยได้ไหมเนี่ยขอกดคูณ3หน่อยแล้วกันรู้สึกว่าชิวอยู่เพราะว่าตัวหน้าบ้านเราก็ damage ไม่แย่ทุกคนโอเคตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยคนหัวหน้าซอเซอร์สรุปมันจะชื่ออะไรวะ อุ้ยแต่วงมันโหวงถูกใจว่ะวงถูกใจเอาหน่อยแล้วกันอัพต่อตัวไหนวะตัวไหนวะเมื่อกี้อ๋อตัวนี้โอเคอัพตันแล้วทุกคน damage ที่ 20,000 ตีทุก5วิโอเคไม่แย่เก็บไว้เก็บไว้หน้าบ้านของเราเจนอสเป็นอย่างไรอัพอีกโอ้ยังไม่ตันอีกวะทุกคนอีกหนึ่งขั้นตันไหมเนี่ยอัพอีกโอ้โหยังไม่ตันครับเก็บตังค์อีก 3,000 น่าจะขั้นสุดท้ายแล้วหรือเปล่าอัพอีกครับผมอัพอีกครับตันแล้วเรียบร้อยอยู่ที่ damage 14,000 ตีทุก4วินะทุกคนแต่โอเคนะวงถือว่าโอเคเลยไปกันต่อ wave ที่45แล้วโอ้โอ้ตกใจแอร์ตกใจแอร์มาเร็วไปหน่อยมาเร็วไปหน่อยขอคูณ2ก่อนแล้วกันโหตีทุก1วิต้องเก็บไว้ก่อนนะทุกคนโอ้โหแต่วงมันแค่นี้เองอะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายอะไรโอ้โห เอาเรื่อง damage 16,000แต่ราคาอัพก็สูงอยู่เหมือนกัน เพื่อประสิทธิภาพของทีมเวิร์คของเราก็คงต้องเก็บตังค์อัพ เอาจริงตัวตีแอร์เราต้องหาเพิ่มนะเนี่ยทุกคน อันนี้คืออะไรไม่เอาครับ damage น้อยไม่เอาครับพี่ตีทุก2วิก็ไม่เอา damage 10เองอะอันนี้เขาคือใคร อัพหน่อยไม่แย่800ตี 1.6 วิโอ้โห ไปต่อครับทุกคน ชิวๆมีตังแต่ก็ไม่วางเทปะล่ะไหนขออัพตัวนี้หน่อย โอ้โหยังไม่ตันอีกอะทุกคน 7,000 น่าจะตันนะเนี่ยน่าจะขั้นสุดท้ายแล้วหรือเปล่าหูจาก 19,000 ไป 29,000 อ่ะเก็บตังค์เรื่อยๆวางตัวอื่นเรื่อยๆเหมือนกันอันนี้อะไรอันนี้อะไรนะลูฟี่โอ้โห damage ขี้กากมากเลยลูฟี่อันนี้ก็โคสุเกะเขาคือใครไม่รู้แต่ damage เขาน้อยไม่เอาใครน้อยก็ขายทิ้งหมดอะโอ้ตี1วิเจนอสเขากลับมาอีกแล้วครับเจนอสเก็บเขาไว้ก่อนละกันชอบวงมากเลยชอบวงเจนอสมากก็ไม่แย่โอ้มันมากันแล้วทุกคนมัวแต่พูดมัวแต่พูดครับพี่โอ้เสียดายตังค์ว่ะไม่เอา Wave ที่53เริ่มตึงแล้วทุกคน เริ่มจะตึงแล้วนะโอ้คูณ1ก่อนแล้วกันไม่ไหวโอ้มันมาแล้ว ดักช่วงนี้ก่อนแล้วกัน หลังบ้านเรายังไม่มีตัววางเลยวางไว้หน่อยแล้วกันโอ้ตังหมดเรียบร้อยไม่นะ ไม่นะเก็บมันให้ได้นะเจนอสเก็บมันเก็บมันโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยออกนอกวงแล้วเรียบร้อยโหทุกคนทันไหมเนี่ยเรียบร้อยพี่ว่าจบที่55 Wave โอ้ เจนอสปล่อยมันมาได้ไงมันคือใครวะเบจิต้าหรือเปล่าถ้าดูไม่ผิด อุ้ยเอาเรื่องจัดมันผ่านมาได้ไงเนี่ย โอ้โหจบกันที่ wave 55โอเคล่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะ จบที่55 wave เลขสวยด้วยเหมือนมันขำวัวเหมือนมันขำวัวไปได้แค่นี้55มันบอก โอ้โห ก็ถือว่าไม่แย่เอ๊ะหรืออาจจะแย่น้องๆบางคนอาจจะไปได้ไกลกว่านี้80 90หรืออาจจะถึง100กันเลยทีเดียวเชียวแต่พี่ก็ทำดีที่สุดแล้วมัวแต่โม้มัวแต่พูดโอ้โหวางตัวไม่ทันแต่เจนอสแล้วก็ทำดีที่สุดแล้วทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ถือว่าแวะมาพอหอมปากหอมคอเป็นการกลับมาของด่านน่องไก่ที่ถือว่าสนุกนะทุกคนสำหรับการสุ่มตัวพี่ว่ามันลุ้นดีว่ะใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์คลิปนะทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคอมเมนต์ติชมกันได้นะทุกคนคอมเมนต์กันเยอะๆนะคลิปจะได้ขึ้นฟีดนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นต้องไปลองแล้วนะทุกคนตื่นเต้นสนุกดีพี่ว่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบายนะเย่เย่เย่